ไม่เข้าห่วงพอ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ไข่นุ้ย หวงพอ ไม่เข้าห่วงพอ เป็นหลุมเลยวะเด็กน้อยโอ้เตะขี้ดินเตะพอกันพี่น้องไข่นุ้ย ห่วงพอ เด็กน้อยกี่ห่วง สร้างน้อยยังห่วงเป็นแท้ ห่วงหอดพอ ว้ายเดือดะบ่ดะบ่ดะ ไอ้จ้าไอ้จ้าไอ้จ้า หันหน้าใส่เลย อย่างนี้ต้องเจอพีเตอร์โอ้ อย่างนี้ต้องเจอพีเตอร์ พีเตอร์กับไว้หลายนะ อุ้ย ไปเตะดินใส่น้องจังได อู้เป็นหลุมเลยว่ะ จัดการเลยไข่นุ้ยจัดการเลย จัดการเลยไข่นุ้ยจัดการเลยย่างหนีแล้ว ว่าใจตัวนี่ ย่างหนีเห็นยัง นั่นมาเตะดินใต้เขายังเตะ ถอยหนีเลยว่ะถอยไปหาแม่ ถอยหาแม่แล้วไอ้แม่ซอยแล้วหาตัวช่วยแล้ว ย่า โอ้ยพี่กาแฟซอยลานี่ นี่พระเอกเขามาแล้ว พระเอกเขามาแล้วจ้า <laughs> ไข่หนุ่ยก็อยู่ดีดีเบิ่งเนี่ย <laughs> นี่ พระเอกเขามานั่งเฝ้าแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหูกลางใส่หูกลางใส่อันนี้ห่วงน้องหรือจังใดนี่ฮะมาเฝ้าน้องนี่ห่วงน้องบ่ ฮะเอาห่วงไผดีวะระวังพอ กับพี่กาแฟเอา เอาเด้ไผดีวะ อยู่กับไผดีวะ โอ้ยหนวดเขา มึงสภาพ ลูกสาวบนเตะขี้ดินใส่ ไข่หนุ่ยโอ้ยไข่หนุ่ยก็เต็มหนาเลย
เย็นดีใช่
เจอพี่ใบเข่าเตะดินใส่
ฟัง
ยังไม่คุ้นเคยกันนะคะกับน้องไข่นุ้ย ปุ่น หักแห้งแพงลาย
นั่ง
เอ๊ะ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 อันนั้นก็นั่งเฟียเขาอยู่ มาเร็ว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  เอานั่งข้างกันนั่งข้างกัน
นั่งลง
เอานั่งคือพี่กาแฟนะ
นั่ง นั่งดีลูก นั่งลง
ไปน้ำพี่กาแฟ จะไปน้ำพี่กาแฟ
กาแฟเหรียญน้ำพี
อยากไปเล่นให้เขาบัท่านสนิทกันแห้ง ท่านกล้าปล่อยต้องค่อยๆเอามาเข้าหากันเรื่อยๆนะคะไข่นุ้ยกับปีเปีย <laughs> โอ้ยเสียง เสียงเลยเสียงให้เลย ให้เลย
มีหน้าหน่อยมีหน้าหน่อย
มีหน้าหน่อยจิมาหาไข่นุ้ยนี่แล้วไข่นุ้ยอยู่พี่
มาหาไข่นุ้ยติ
ไข่นุ้ยอยู่พี่เด้อรักไข่นุ้ยมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยากเล่นน้ำนองก็อยากเล่น อยากไปหาพี่ก็อยากไป
พอยัง ไปไปไป ว้า เจ๊เนาะ
ยังบ่ทันคุ้นกัน เฮ้ยอยากเล่นน้ำอยู่นี่พ่อใหญ่เต็มยางน้ำก้นอยู่นี่ อยากเล่นน้ำน้องอยู่นั่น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  มาปี้มาปี้ <laughs> มาปี้มาปี้ อยากเล่นน้ำน้องอยู่เล่นน้ำก้นน้องอยู่อู้ขาหลังกระพองอู้โหยกสูงแต่ว่า <laughs> ลิงหลอด ขาหลังใจเราวันนี้อายะอายะ เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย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  เอา
โวยวาย
เอา
เด็กน้อยโวยวาย
เอา เอาสิหยอกน้องแบบใดคือสิหยอกแบบนั้น หืม เนี่ย เออเออ เอ้ยเอ้ย แม่แม่ดูความน่ารักนะของน้องใบข้าวแล้วก็น้องไข่นุ้ย ก็หยอกกัน โอ้
กันกินเลยเด้อ
กะพอบ่เป็นหยังแต่ว่ากับน้องไข่นุ้ยนะ กำลังได้เห็นกันเด้น้องไข่นุ้ยมาใหม่นะคะน้องไข่นุ้ยมาใหม่
คุณมีน้าหน่อยมาหา
เพิ่งเอาน้องไข่นุ้ยมา ต่อสู้กันก่อน
มีน้ามาหาแล้วเอาน้องไปหา
ต่อสู้กันก่อน ต่อสู้กันก่อน ขาหลัง ขาหลัง หัวอยู่น้ำพอแต่ว่าขายกวะ เสียงกันเสียงกันเร็ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกันเร็วเออเสียงอีกเสียงอีก เสียงกัน เสียงอาน้องเอ๊ะเอ๊ะเร็ว
เดี๋ยว
เสียงอาน้องกันเสียง
มีหน้ามาหาใครนี่ตี
ไข่เน่าไข่เน่าพี่มีหน้าเขาว่า วางลงเดี๋ยวนี้เลยพ่อวางลงเดี๋ยวนี้เลย ฮะสิวางบ่วางเออ สิวางบ่วางโมโหแล้วนะ โมโหแล้วนะ สิวางบ่ อ่านผู้น้อยๆนี่ก็อยู่ดีดี บ่มีดินบ่มีห้อง ความน่ารักของเด็กน้อยนะคะ จับน้องมึงจับน้องมึงจับน้องจับน้องจับน้องคือจับพี่กาแฟแหม จับเบิ้ง เฮ้ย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 อย่าเอ้ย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 อย่าเฮ้ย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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ็ดอีหยังจังสัน ยังบ่ทันคุ้นเคย กำลังมาใหม่ๆซื้อ เฮ้ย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  งัดชังงัดชังงัดชังงัดเอาเร็วๆใส่งัดชังงัดคือพี่นโมเบิ่ง งัดทังงัดกะทังงัดทังงัดเร็วๆเร็วๆ งัดทังงัดกะทังงัดทังงัด เฮ็ดอะเฮ็ดอะ อยู่
เดี๋ยวมันก็นั่งดีไปมีคนอุ้ม จ้า มาอยู่ร่วมกันเกิด ขนมเกิด
หืมหืมหืม เฮ้ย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  พูดอะมือ เออปิดปากพอไว้ เฮ้ยกอดไว้เออ
ยอมผมไหม
กอดไว้ เอ้ย เขาก็ฮักคือเก่านั่นล่ะหลอดเอ้ย คุณ ให้ไข่นุ่ยหอมน้ำเนี่ย ไข่นุ่ยก็อยากหอมคือกันเอาไข่นุ่ยไข่นุ่ยไข่นุ่ยหอมเลยไข่นุ่ยหอมเลย เริ่มจะชินแน่ละ ไข่นุ่ยหอมเลยไข่นุ่ยหอมเลยหอมหอมหอมอ่ะหอมหอมหอมเออเออเออ เอ้ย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 อ่อนอ่อนอ่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย มือหน่อยมือหน่อยมือจับน้องเบิ้งมือจับน้องเบิ้ง จ้าเอ้ยแก้มเจียมจุกันละโอ้น้ำลายเหยื่อยไข่นุ่ยน้ำลายเหยื่อย เดี๋ยวแม่เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจนะคะ
บ๊ายบาย ไป